ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Akiso ครับผม ก็ทุกคนวันนี้ผมได้ไปเดินเซเว่นมาอีกแล้วนะครับผมก็ไปบ่อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านกูแล้วกูก็หิวง่ายเพราะฉะนั้นผมจะไปบ่อยมากๆนะครับผม <laughs> วันนี้เนี่ยด้วยความที่ใน Netflix เนี่ยจะมีซีรีส์ที่กำลังจะเข้าใหม่ก็คือ Squid Game นั่นเองนะครับผมซึ่งทางมาม่าโอเคก็ได้ออกมาม่ารสใหม่มานั่นก็คือ นี่นะครับผมมาม่าโอเคชื่อรสอะไรวะ Spicy Korean ซอสหมึกดำนะครับผมซึ่งมาในธีมของ Squid Game ด้วยนะทุกคนนะก็เหมาะกับ ช่วงที่ Squid Game กำลังจะเข้านะครับผมตรงนี้ผมจะมารีวิวรสชาติของตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง คือผมลองคิดเล่นๆนะซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้มาม่านี่ไปโผล่ในหนังขึ้นมาจริงๆผมว่ามันจะเป็นอะไรที่โคตรจะฮา ซึ่งตรงห่อจะบอกว่านี่นะผมจะเป็นเส้นสีดำปะวะ อาจจะมั้งนะพรีเซนเตอร์ก็เป็นพี่อิงค์วรันธรด้วยนะ การแกะมาม่าแบบคนไทยนะครับผมในห่อเนี่ยก็จะมีนี่นะครับผมจะเป็นตัวซอสกับตัวเครื่องเทศเหรอใช่ปะหรือเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องปรุง มันไม่ได้ปรุงที่มัน ซึ่งมันไม่ใช่สีดำนะครับผมมันเป็นสีขาวปกติ เดี๋ยวไปต้มกันเลยนะครับผมโอเคเลยผมก็ได้มาม่ามาแล้วนะครับผมซึ่งก็จะมีผักมาด้วยนะทุกคนนะกินผักกันด้วยนะพวกมึงอ่ะ พร้อมครับผม อุ้ย เห็นปะ ซอสคือฉ่ำมาก แล้วกูยกสูงทำไมวะ ขออนุญาตกดกล้องนะทุกคนนะตอนนี้นะครับผม ซอสคือดำปีมากมันก็เหมือนโอเคปกติเท่าไหร่ เราไปทำการคลุกให้มันเข้ากัน กูว่าคนดูจะออกว่ากูทำคลิปคลุกมาม่านี่แหละมันไม่ค่อยน่าดูเลย ได้มาแล้วนะผมเราจะมาลองชิมกันนะช่องผมนี้รีวิวมาม่าไป2ห่อแล้ว กลายเป็นช่องรีวิวมาม่าซะสิเราสปอนเซอร์เข้าได้ถึงผู้ติดตามผมจะไม่เยอะก็เถอะแต่เข้าได้ โอ้ ความเผ็ดใช้ได้ทุกคน เผ็ดโอเคเลยอ่ะ มันคือมาม่าโอเคไงมันเลยเผ็ดโอเค แต่มีความเผ็ดนะมีความเผ็ด มันเผ็ดแบบแสบๆอ่ะเดี๋ยวผมลองกินคู่กับผักดูนะ กินคู่ผักโคตรอร่อย มันเผ็ดแบบในชนิดที่ว่า แดกเข้าไปคำแรกอ่ะแสบปากแน่นอน 1,000,000% แต่มันไม่ได้เผ็ดถึงขั้นที่แบบโอ้เผ็ดมากกินไม่ไหวนะแต่มันเผ็ดแบบกินเข้าไปปุ๊บมันจะค่อยๆเผ็ดขึ้นมา ซึ่งมันอร่อยอร่อยมากอดีโคตรอร่อยหาซื้อกันได้อร่อยมากจริง คลิปนี้จบแล้วสั้นมากแค่นี้แต่อร่อยมากดูปากเลยโคตรดำอ่ะ15 บาทซื้อได้อร่อย